สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเยี่ยมชมกลุ่มอาชีพ เพิ่นกำลังสานกระเป๋า กระเป๋าหื้อตะกร้าก็หื้อ
ตะกร้า
บ่
ตะกร้าพลาสติก
กำลังสานตะกร้าพลาสติกอยู่ จากตะกร้าเป็นตะกร้าเส้นพลาสติกค่ะ อั่น เริ่มสานมาได้ สานมาได้จักมื้อแล้วรึอามุก
มื้อวานนี่มื้อแรก
อ๋อ เริ่มสานมาแต่มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ก็มีคุณครูมาสอน
เออคุณครูมาสอน
มื้อนี้คุณครูทันได้มา แต่ว่านักศึกษาก็เก่งหมดแล้วล่ะเนี่ย เห็นสะ <laughs> คือว่ากันหัว เห็นสะ
คนยากมื้อนี้
เห็นสานได้หลายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณครูเพิ่นเลยบ่มามื้อนี้เพิ่นยาก
อืมนักศึกษาก็สานเป็นแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ
เออ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการสานของกลุ่ม
เออ
ของกลุ่มสานตะกร้าพลาสติก
ขั้นตอนสาย
นี่ค่ะ อันนี้คือกำลังสานกันอยู่
มันก็งามคัก
อันนี้คือเหล่านักศึกษา ตะกร้าพลาสติก สานได้หลายแล้วเด้ค่ะ นี่เริ่มสานตั้งเมื่อวานนี่
ภาษาดีคักแต่ว่า
อันนี้ที่สานไปแล้ว
นักศึกษา
เรามวนเนาะ
มาหัวผู้ใหญ่เออผู้ตาย
นี่ค่ะ สานสานตามหมู่บ้านนี่ได้หมู่บ้านนี่ได้ผู้ละอันสองอันบ่
เพิ่นได้ผู้ละอันเนาะดาแม่นบ่ได้ผู้ละอัน
แม่ดาได้สี่
เอออาดาเป็นคนฝีมือ
เออกับไอ้ตุ
เออ
อีหลีสวยสุดๆ
แต่ของพ่อมาแม่สิซ่าใส่ลูกขอโทรมามันไผ
ไอ้ตู้ได้หลายอยู่ ไอ้ตู้ก็ได้สองอัน
เอาไปเสียบมาไปเสียบไปเรื่องไป
อันนี้ก็คือเพิ่งเรียนเมื่อวานเด้อค่ะ เรียนเมื่อวานแล้วก็คือเป็นเลย
ไปเสียบไป
อ่าแล้วมาซ่าหนีก็ได้แซว
เรียนเมื่อวานแล้วก็พากันเฮ็ดเป็นเลย
เออถ้าได้
ขอโทรมา
อันนี้ค่ะ
ก็เหลือ เหลือเหลือเก็บสายใส่สายก็แล้วใส่สายสายกำลังสาน
อ๋อ มื้อนี้คุณครูบ่ทันมาเพิ่นสิมาบ่ล่ะคุณครูคุณครูอ้อย
เอาไปทีละสิบ
ยากคนติดธุระบ่ได้มา
เอาไปจังสิแล้วเขาจับลงมาจับ
เนี่ยค่ะสวย อันนี้ก็คือเก็บสายแล้ว อันนี้คือตัวอย่าง
จ้า
เขาคอยตูดมาดึงขึ้นคอยยับเขายับเขา
อันนี้ก็คือที่ เรานักศึกษาเฮ็ดมื้อนี้
เรานักศึกษา
อันนี้ก็คือทำแต่ว่าบ่ทันได้ใส่สายก็สิมีสีน้ำตาลสีแดงแล้วแต่ความชอบของผู้มาเฮ็ดค่ะ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดขายเด้อค่ะ อันนี้ก็คือว่าเนี่ย คุณนาน่านี่คุณแม่แม่นาน่านี่เพิ่นออกเงินกัน ออกเงินกันคนละเท่าใดก็อาดา
ห้าบาท
ออกเงินกันผู้ละสองร้อยเพื่อที่ว่าสิมาซื้อเส้นอันนี้ไหมคะ เส้นอันนี้เพื่อที่จะมาซื้อเส้นพลาสติก เอามาทากันนี่แล้วก็จะเอาไปแบบว่าเอาไปใส่กองสลาก งานบุญเดือนสี่บ้านตันเดียวค่ะ บุญบุญวันที่เท่าใดเกาะ
เจ็ด
บุญบ้านตันเดียวตำบลพังงู วันที่เจ็ดมีนาคม มาเอาบุญด้วยค่ะ บอกไว้ล่วงหน้านี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือว่าเพิ่นสิเอาไปใส่กองสลาก ก็คือเป็นงานบุญเป็นเป็นแบบว่า เขาเอิ้นอีหยังอะจิตสาธารณะเนาะ
จ้า
ตะมกตะมกเฮ็ดสีวาวมานะ
ก็คือว่าเฮ็ดไปลงบุญเฮ็ดไปลงกองสลาก
แม่สีวาวมากอันนี้
เก่งคัก
ขาวแดง
อันนี้ก็คือของน้องตุ๊กค่ะ ตอนนี้ก็คือพักงานสามตะกาไปตัดผม เพราะว่าเพิ่นเป็นช่างเสริมสวยพร้อม นี่ค่ะ ตอนนี้ไปตัดผมค่ะ เวลามีลูกค้ายังมีลูกค้าแล้วก็ไปตัดผม
สุดไปเขียนสุดไป
เออไล่นี่สวยได้ตุกเอมา
ว่าบ่ทันได้อยู่
สวยสวยไล่น้ำเงินนี่ก็สวย
เขาเก็บส่วนไปนั่เขาเก็บไปทีละทีละสองชั้น
อ้าวอันนี้เป็นส้มบานๆปากบานออกบอกหรือว่ามันท่านในยุ่มเขาซื้อๆโอ้บอก
ท่านได้เก็บ อืมท่านได้เก็บอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ท่านได้เก็บ
อ๋อ
เก็บมันต้องดึง
อ๋อที่แรกมันสีใหญ่แบบนี้
เออคอยดึงคอยนั่นพัดรัดเข่าอีกเทื่อนึงท่านได้เก็บ
อื ม
เก็บหมดไปเก็บสุดไป
รายละเอียดดอก
นี่นะคะบรรยากาศ
ตัวขาไม่เหรอมันจะมาอยู่ในเด็กเด็กเนาะไม่เหรอ
บ้านบ้านวันหยุด ร่วมด้วยช่วยกันทำไป